ມາເບິ່ງຂ່າວດີສຳລັບພີ່ນ້ອງຄົນໄທ ວັນທີ 5 ธันวาคมนี้ ไทยจะเปิดใช้บริการรถไฟทางคู่ยาวที่สุดในประเทศไทย 19 กิโลเมตรครับพี่น้อง ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ทางเมืองไทยกะประมาณ 11 โมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ล่าสุดมาดูข่าวนี้ครับทุกท่าน ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวไทย จะได้ใช้รถทางคู่ รถไฟทางคู่ ยาว 19 กิโลเมตร ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ ไม่เคยใช้มาก่อน รายละเอียดนะครับทุกท่าน รายละเอียดนี้เตรียมเปิดใช้ 5 ธันวาคมนี้ สถานีรถไฟลพบุรี 2 ท่าวุ้ง ยกระดับ 3 ชั้น พร้อมทางรถไฟทางคู่ ยาวที่สุดในประเทศไทย 19 กิโลเมตร โครงการนี้เป็นการพัฒนาระบบรางครั้งใหญ่ของไทย โดยได้เปิดใช้ช่วงโคกกระเทียม ช่วงโคกกระเทียม ปากน้ำโพแล้วตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมา และเตรียมเปิดใช้อย่างเป็นทางการเต็มเส้นทาง 5 ธันวาคมนี้ พร้อมย้ายการเดินรถ รถเร็ว รถด่วน และรถด่วนพิเศษมายังเส้นทางยกระดับแห่งใหม่ทั้งหมด โอ้ เชื่อมต่อกันหมดเลยนะครับ ทั้งนี้ยังมีรถโดยสารสาย 6168 ลพบุรีบ้านค่อย ให้บริการเชื่อมต่อระหว่างสถานีเก่าและสถานีใหม่ตลอดทั้งคืนอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็ยินดีนะครับกับพี่น้องชาวไทย เป็นการสร้างโดยที่ไม่ต้องกู้เงินจีนมากมายนะครับ สำหรับคนไทยก็ถือว่ามีการพัฒนาด้วยทุนงบประมาณของประเทศไทยเองนะครับ ทีนี้คือที่ลพบุรีเนี่ย อ้าว ใครเคยไปลพบุรีบ้างนะครับ ผมเคยไปลพบุรีนะ แต่ว่าขับรถมอไซค์ ขับจากสาทรนะครับ ไปลพบุรี ไปก็ถือว่าไกลนะ กว่าจะไปถึงผมก็ใช้เวลาประมาณเกือบ 3 ชั่วโมง ทุกคน ไปถึงลพบุรี รถก็ไปเสียอยู่บนเขา บนขึ้นเขาอะนะครับ แถวๆ เขตสระบุรีนะครับ สักประมาณ 4-5 ทุ่ม รถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ นี่แหละ ลพบุรีก็ถือว่าเป็นจังหวัดอยู่ใกล้ๆ นะครับ กับกรุงเทพนะครับ ไม่ไกล ทีนี้ก็การเดินทางนะครับ สำหรับพี่น้องคนไทยก็สะดวกสบายนะครับ ดูโครงสวยงามนะครับทุกท่าน สร้างเร็วมากนะครับ ดูแป๊บเดียวนะฮะ แล้วก็ผมเห็น เขาสร้างโทเวย์ใช่ไหม หรือว่าทางด่วนนี่มั้ง ผมเห็นที่ ลำตะคองนี่แหละนะครับ ที่ไปโคราชนะครับ ตอนก่อนที่ผมจะมาอยู่ที่แคนาดาเนี่ยผมก็เห็น แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะเปิดใช้แล้วล่ะนะครับ สวยงามมาก ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องคนไทยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ เทศกาลลอยกระทง ท่านไหนไปเที่ยวลอยกระทงบ้างนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ทักทายกัน คอมเมนต์เข้ามานะครับ มาดูประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาปีนี้เขาจัดยิ่งใหญ่ นะครับ จัดยิ่งใหญ่ ที่กรุงพนมเปญ เพราะว่าเป็นปีที่เขาเปิดสนามบินเตโช ก็จะมีชาวกัมพูชานี้จำนวนมากนะครับ ออกมา เล่นงานลอยกระทง เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันนะครับทุกท่าน ดูแล้วนะครับ ทั้งชุดการแต่งกายเนี่ยคือก๊อปไทย เอาแบบจริงๆนะ อยากฟังเพลงลอยกระทงของกัมพูชาว่าเป็นแบบไหนอ่ะ ทั้งดนตรีทั้งเพลงลอยกระทงมีไหม ใครเคยฟังบ้างนะครับ งานลอยกระทง พูดถึงว่างานลอยกระทงที่เขมรเนี่ยก็คล้ายๆกับสงกรานต์นั่นแหละครับทุกท่าน เขาก็ไม่เคยจัดใหญ่ เขาก็ไม่เคยจัดเต็ม หลายปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นเขมรจัดประเภทแบบสงกรานต์สมัยเด็กใช่ไหมไม่ค่อยเห็นจัดสงกรานต์ยิ่งใหญ่หรอกนะครับ ก็เพิ่งมีมาแค่ 2-3 ปีที่ผ่านมา ก็คือดูจากไทย แล้วก็จัดอะไรก็ต้องเลียนแบบไทยก๊อปไทย ลอยกระทงก็เหมือนกัน ลอยกระทงที่เขมรเมื่อก่อนก็จะเป็นไอ้พวกคลองน้ำเล็กๆๆนะครับ ไม่ได้จัดใหญ่จัดเต็มหรอกนะครับ เพราะว่าเห็นประเทศไทยนี่เขาจัดแล้วมันประสบผลสำเร็จ ประเทศไทยนี่งานลอยกระทงนะครับผมขึ้นภาพให้ก็ได้นี่ครับ งานลอยกระทงที่ประเทศไทยนะครับอย่างเช่นที่เชียงใหม่ เชียงราย นครพนม ถ้าพูดถึงในต่างจังหวัดนะครับ ที่ขอนแก่น ไปทางภาคใต้ก็มี พัทยาก็มี ในกรุงเทพไม่ต้องพูดถึงนะครับ ต่างชาติเต็ม งานลอยกระทงเป็นงานที่ประเทศไทยจัดมาแล้วต่างชาติเขาเห็นมาตั้งแต่ไหนอยู่แล้วนะครับ เขมรก็มาก๊อปแล้วก็ไปจัดที่บ้านเขา จัดพร้อมกันอีกนะ สงกรานต์ก็เหมือนกัน สงกรานต์เมื่อก่อนเขมรก็ไม่มี เล่นกันตามหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆ ทุกวันนี้รู้จักวันที่ 13 เมษาด้วยนะ 13 ถึง 16 ทุกวันนี้นี่ตัดหน้าไทยด้วยนะ ไทยจัด 13 14 15 16 ใช่ไหม เขมรนี่ใส่ตั้งแต่วันที่ 12 นะครับ พยายามที่จะดึงนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยเนี่ยให้ไปเที่ยวเขมร คือก๊อปทุกอย่างที่เป็นของไทยแล้วเอาไปตั้งไว้ที่เขมรนะครับ ฝากถึงนะครับ ฝากถึงเขมรเนี่ย ถ้าจะก๊อปขนาดนี้นะครับ เชิญนะครับ เชิญคนไทยไปจัดให้เลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปจัดเอง ถ้าอยากเป็นไทยนะครับ ดูการแต่งกายก็เห็นไหม การแต่งกายประเพณีทุกอย่างนี่คือก๊อปไทย ถ้าวันไหนที่ร้องเพลงลอยกระทงดนตรีไทยนี่ขึ้นมาเนี่ย กูว่าเถียงกันทางโซเชียลอีกนะ <laughs> กูว่าไม่พลาด แล้วรอดูก่อน เดี๋ยวเขมรก็จะมีเพลงลอยกระทงอีก ดนตรีเนื้อหาเป็นภาษาเขมร แต่ว่าดนตรีนี้มีความเป็นไทย มีหลายเพลงนะที่เขมรก๊อป ก๊อปเพลงลาวด้วย เขมรน่ะนะฮะ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องครับ สบายดี สวัสดีครับ